Mobile Top Up นะครับผมนี่เขาได้เติมมาให้นะครับจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับ คุณได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทจากเบอร์นี้นะครับ ศูนย์หกสี่สาม นะครับ ยอดเงินคงเหลือก็คือ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอปอ่านข่าวหรือว่า
Okay.
Cashzine นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับผมในเรื่องของการเติมเงินค่าโทรศัพท์นะครับผมหรือว่าแลกเปลี่ยนคะแนนเป็นเงินเข้าซิมโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ หรือแลกเปลี่ยนเป็นค่าโทรนั่นเองนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมมันสามารถทำได้นะครับผมได้ทดลองดูแล้วนะครับ แล้วก็มันได้จริงด้วยนะครับเหมือนที่ผมได้เคยรีวิวไปนะครับในคลิปก่อนนะครับว่ามันสามารถเติมเงินมือถือได้ทุกเครือข่ายเลยนะครับ เติมฟรีนะครับจากแอปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับในเรื่องของประวัติการถอนแล้วก็วิธีการเติมเนี่ยมันเติมยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องสมัครแอปนี้ก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ยก็ไปดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดฟรีนะครับ แอปนี้เล่นได้ทั้ง iOS Android เลยนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับในรูปแบบของ iOS เนี่ยชื่อแอปกับของ Android เนี่ยมันจะไม่ไม่เหมือนกันนะฮะมันจะต่างกันนิดนึงนะครับเราก็ลองลองไปดาวน์โหลดดูนะครับโอเคนะครับ เรามาดูตรงข้อมูลนะครับ ตรงฉันนะครับ ผมมันจะมีวิธีการสมัครอยู่นะครับ ผมกดสมัครสมาชิกเข้าไปเลยนะครับอ่าเป็นชื่อผู้ใช้นะครับ Facebook ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับ ถ้า Facebook ไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นอีเมลนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ มาใส่รหัสเชิญกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะรับคะแนนฟรี แปดพัน คะแนนเลยนะครับสำหรับการเริ่มต้นนะครับ กดเข้าไปที่ใส่รหัสเชิญนะครับ แล้วก็กรอกรหัสลงไปนะครับ รหัสผมจะขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือนะครับ กรอกลงไปเลยนะครับ ผมก็จะได้รับคะแนนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประวัติการแลกเป็นค่าโทรศัพท์ของผมก่อนนะครับ ผมได้ทำการแลกออกไปนะครับให้เรากดตรงนี้นะครับ ถอนเงินนะครับ มันจะมีคำว่าถอนเงินแล้วก็บันทึกนะครับ เมนูการถอนเงินเนี่ยเขาได้ปรับเปลี่ยนออกไปนะครับ ให้มาอยู่ที่หน้าข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะครับ มันจะเขียนคำว่าถอนเงินนะ ให้สังเกตดีๆนะครับ มันจะตัวเล็กมากนะครับ กดเข้าไปที่ถอนเงินนะครับอ่าโอเคมาแล้วนะครับ จะอยู่ที่หน้าตาการถอนเงินแบบนี้นะครับ ซึ่งแอปอ่านข่าวเนี่ยมันสามารถถอนเข้าธนาคารได้ เหมือนที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนเป็นค่าโทรศัพท์มือถือนะครับผมหรือว่าค่าค่าโทรในซิมนะครับ เป็นเงินเติมนะครับผมนี่กดตรงนี้เลยค่าโทรศัพท์นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะมีให้เราแลกเปลี่ยนอยู่ สาม ขั้นตอนนะครับ มีอยู่สามอันนะฮะที่เราจะทำการแลกได้นะครับ อันแรกนะครับผมสำหรับค่าโทรขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คะแนนที่ใช้นะครับผม หกแสนสองหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าอันที่สองนะครับผมเป็น ห้าร้อย บาทนะครับ ผมใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น คะแนนนะครับ อ่าอันที่สามนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับผมใช้คะแนนอยู่ที่ สองล้านห้าแสน คะแนนนะครับ เราต้องมีคะแนนด้วยนะครับผมคะแนนเนี่ยมันอาจจะใช้เยอะมากนะครับผมสำหรับการถอนขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราต้องดูคะแนนของเราด้วยว่าคะแนนของเรามีเพียงพอที่จะทำการแลกหรือเปล่านะครับ ผมได้ทำการแลกไปที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมอ่ะ กดเข้าไปที่ หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดข้อตกลงในการแลกให้เราอ่านมีทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ เมื่อเราอ่านครบทั้ง สี่ ข้อแล้วนะครับ ผมให้เรากดคำว่าเห็นด้วยนะครับ กดไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผม ผู้ให้บริการนะครับ ให้เราเลือกเครือข่ายของซิมของเรานะครับ ว่าเราใช้เครือข่ายอะไร เอ ไอ เอส ดี แท็ก อ่ามี My by Cash นะครับ My by Cash แล้วก็ True Move นะครับ True Move เนี่ยก็คือเครือข่าย True นะครับ ทุกคนน่าจะรู้นะครับ เราสามารถเติมได้ทั้ง สี่ เครือข่ายเลยนะครับ เลือกเครือข่ายของซิมเรานะครับ จากนั้นผมเลือก True Move แล้วกัน ต่อไปนะครับ ตรงตรงนี้นะครับ มันเขียนว่าบวกหกหกนะครับ เราก็กรอกเบอร์ของเราที่เราจะทำการเติมลงไปเลยนะครับ กรอกเพียงแค่ เก้า ตัวนะครับ ไม่ต้องกรอก สิบ ตัวนะ ก็คือไม่ต้องกรอกเลขศูนย์นำหน้านะครับ บวกหกหกเนี่ยมันแทนเป็นเลขศูนย์ให้เราแล้วนะครับ เราไม่ต้องกรอกเลขศูนย์ซ้ำนะครับ ให้เรากรอกแค่ เก้า ตัวก็พอนะครับ ต่อไปนะครับ ช่องที่สองนะครับผม กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้นะครับผมมันให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เราต้องกรอกให้ตรงกันนะครับ ทั้งสองช่องเลย อย่างเช่นช่องนี้เรากรอกเบอร์นี้ ช่องต่อไปเราก็กรอกให้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเนี่ยก็กดส่งไปเลย ระยะเวลาทำการของการแลกเปลี่ยนเป็นค่าโทรนะครับผมก็ประมาณ ห้า วันทำการนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมได้รับ เจ็ด วันทำการนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ประวัติการแลกแล้วกันนะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ การแลกของฉันนะ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีประวัติการแลกเป็นของธนาคารแล้วก็ค่าโทรนะครับ อันนี้ก็เป็นของบัญชีธนาคารนะครับ ที่ผมได้ทำการถอนออกไปครั้งละ สองร้อย บาทนะครับ ก็ได้ลงคลิปการถอนไปแล้วนะครับนะผมก็ได้ทำการแลกไปที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นค่าโทรศัพท์นะครับผม ผมได้ทำการแลกไปวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบ เวลาบ่ายสามโมงห้าสิบนาทีนะครับ การชำระเงินเสร็จสมบูรณ์นะครับ ผมเป็นตัวหนังสือสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็คือเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ก็คือการโอนเงินเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของค่าโทรศัพท์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ เอาโอเคนะครับ เรามาดูที่ข้อความนะครับ ผมได้รับข้อความเมื่อวานนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ Mobile Top Up นะครับผมนี่เขาได้ เติมมาให้นะครับจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับ คุณได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทจากเบอร์นี้นะครับ ศูนย์หกสี่สาม นะครับ ยอดเงินคงเหลือก็คือ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ ใช้งานได้ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เข้ามาจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเช็คยอดเงินให้ดูด้วยนะครับ สักครู่หนึ่ง อ่าโอเคนะครับ วิธีการเช็คเงินนะครับผม ผมใช้ซิมของ True นะครับ ก็ดอกจันหนึ่งสองสามสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับผม นี่นะครับ คุณมีเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับผม นี่ นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมไม่เคยเติมของซิมนี้เลยนะครับ ผมก็เติมจากแอปนี้เลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมก็ได้เงินจริงนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่แอปนะครับผม อ่าโอเคนะครับ หลายคนอาจจะถามว่าวิธีการใช้งานทำยังไง แล้วก็วิธีทำยังไงที่มันจะได้รับคะแนนเยอะนะครับ วันนี้ผมก็จะพูดให้ฟังในคลิปนี้เลยนะครับ วิธีการเล่นของแอปนี้นะครับ ผมเป็นการอ่านข่าวนะครับ แล้วก็มีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ การอ่านข่าวก็กดเข้าไปที่ข่าวในหน้าแรกนะครับ นี่มันก็จะมีข่าวให้เราดูนะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมี ห้าสิบ เหรียญทองนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เป็นการอ่านข่าวนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าขีดมันจะเต็มหลอดนะครับ เมื่อมันเต็มแล้วเนี่ยเราจะได้รับ ห้าสิบ คะแนนนะครับสำหรับการอ่านข่าวเนี่ยอ่านได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ ก็ให้เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งคูณ ห้าสิบ คะแนนนะครับ ก็จะตกเป็น เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนต่อวันนะครับ ถ้าผม คิดไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะ ก็เข้ามาอ่านข่าวได้ทุกวันนะครับสำหรับใครที่เล่นเองนะครับ ไม่ได้เชิญเพื่อนนะครับ ต่อไปนะครับ มันจะมีกล่องของขวัญที่อยู่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ จะเป็นการดูวิดีโอนะครับ ผมรับ หนึ่งร้อย คะแนนทุก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีการเช็คอินตรงปฏิทินด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับ เป็นการเช็คอินนะครับ เป็นการเช็คอินรายวันนะครับ เราก็เข้ามาเช็คอินของเราได้ตรงนี้นะครับ เราจะได้รับคะแนนตามนี้ในแต่ละวันนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการเชิญเพื่อนนะครับ ผมมันจะเขียนคำว่าชวนเพื่อนเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ การชวนเพื่อนนะครับ จะทำให้เราได้รับคะแนนไวขึ้นนั่นเองนะครับ ทุกคนนะครับก็ไปเชิญเพื่อนได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักนะครับ เชิญใครก็ได้นะครับ ที่อยู่ตามกลุ่มงานออนไลน์ต่างๆนะครับ ไป search หาดูใน Facebook เลย กลุ่มงานออนไลน์ กลุ่มงานฟรีเนี่ย เราก็ไปขอเข้ากลุ่มเขาแล้วเราก็เอาไปโพสต์ไปแชร์ต่อนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ อ่ะเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาจะเจอตรงนี้นะครับผม นี่ตรงนี้นะครับ มีรหัสเชิญของเรานะครับ นี่ก็คือรหัสของเรานะครับ ผมก็ให้เพื่อนกรอกของเราได้นะครับ เราก็จะได้รับคะแนนจากการเชิญเพื่อนนะครับ หรือไม่สะดวกก็กด copy link ตรงนี้ได้นะครับ นี่ มันจะเขียนคำว่า copy นะฮะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้นะ กดตรงจุดสามจุดไปนะครับ แล้วก็กดคำว่า copy link นะครับ ไปเชิญเพื่อนนะครับ ผมไปเชิญเพื่อนได้นะครับ แชร์ได้เลยตามกลุ่มงานออนไลน์ต่างๆ แชร์ได้หมดเลยนะครับ อ่าแล้วเรามาดูตรงนี้นะครับ นะฮะคำเชิญเพื่อนที่สำเร็จแต่ละครั้งนะครับ จะได้รับ ยี่สิบ บาทนะครับผม นี่นะฮะเขามีสามขั้นตอนนะครับ นี่ เราก็ดูนะครับว่า ต้องทำยังไงถึงเราจะได้ ยี่สิบ บาทนะครับ ต่อมานะครับผมมีค่าคอมมิชชั่นนะครับ จากเพื่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเพื่อนทำการเล่นหรือว่าอ่านข่าวเนี่ย เราก็จะได้รับจากเพื่อนด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้รับคะแนนเยอะก็ไปเชิญเพื่อนนะครับผม ถามว่าผมมีคะแนนเยอะไหมก็เยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครอยากได้เยอะก็ไปเชิญเพื่อนนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับ การอ่านข่าวแล้วก็การแลกค่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ถือว่าได้เงินจริงนะครับ ก็ลองถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เมื่อผมได้อัปเดตงานฟรีต่างๆเนี่ยจะได้เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ